สวัสดีครับชาววัยรุ่น modder ครับวันนี้ก็จะมาสอนในเรื่องของการใช้ ESP นะครับ ก็ ESP เนี่ยผมอาจจะ ไม่ชัวร์ 100% เท่าไหร่แต่ก็ พยายามหาก็คือมันจะเป็นไฟล์ plugin นะครับที่จะคล้าย ESM ก็คือ มันมีไฟล์ทั้งที่แบบภายในชุดเนี่ยเราสามารถแก้ไขเลือดได้นะครับ แบบ เคยเห็นไหมว่าบาง mod คนเขาทำแบบเฮ้ยทำไมมันมีเลือดมาให้ เลยเขาก็ใช้ไฟล์ตัวนี้แก้ไขได้ครับหรือจะเป็น อีก ตัวหนึ่งที่เป็น Skyrim Create Kit ก็ได้เหมือนกันแต่ Create Kit เหมือนมันสร้างมาแล้วก็ อาจจะแก้ไขได้เหมือนกันแต่ว่าตัวเนี้ยมันเหมือนกับ ทำมาให้ ดูง่ายกว่ามั้งคิดว่านะคนเขาบอกว่ามันดู ง่ายและแก้ไขได้ง่ายกว่า ครับ ก็จะใช้โปรแกรม SSE Edit ถ้าเป็น LE ก็จะเป็น L Edit มั้งคิดว่านะ ก็เริ่มเลยครับก็เราก็ไปที่ SSE Edit กด นี่ภายใน พอกดมาปุ๊บมันก็จะมีหมดทั้งหมดที่เราเกี่ยวกับไฟล์ S ESM ESL พวกเนี้ย เราไม่เลือกหมดก็ได้หรือเลือก all ก็ได้เลือก all ก็จะ มีข้อดีในการแบบ เวลาเรา modify บางมอดก็จะก๊อปมาแล้วก็เพื่อไม่ให้ตัวเลขมันซ้ำมันอาจจะชนกันได้ ก็จะเป็นเรื่องโค้ดหน่อยหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะให้เห็นภาพก็คือ ผมทำ mod บาโบไดล็อกไว้แหละ แต่ว่า มันก็จะมีบางอันที่ ผมยังไม่ได้ลองทดลองก็คือเขาก็จะมีสอนเนี่ย ในการเดี๋ยวผมทิ้งไว้ได้ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วเพื่อนก็ไปดูก็ได้เนี่ยเขาก็จะแบบ มีการทำ enchant เขาเรียกอะไร enchant ชุด ให้ชุดเลือด เริ่มต้นมาเนี่ย101อะไรเงี้ย แล้วลองดูกันก็จะมีสอนรองเท้า สอนรองเท้าแบบเดินตักแตกตักแตกตักแตก ครับ ผมจะให้เห็นภาพคือผมจะ ทำ mod บาโบไดล็อกนะครับ ก็ เขาบอกไว้แล้วว่า slot armor 32 ถ้าใส่สล็อตอื่นผมไม่มั่นใจนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ให้เรา ทำการ เปิดขึ้นมาแล้วเนาะก็ ดูเซ็กแลบออร่าก่อน ว่ามันมี keyword หรือเปล่าอย่างที่เขาบอกจะมี keyword ตัวเนี้ยในการเป็นเหมือนคำสั่งสคริปต์ที่แบบ มี ที่แบบว่าเหมือน NPC จะเกิด attention เวลาเห็นแบบชุดเดินผ่านอะไรเงี้ย ต่อไปก็หา mod ชุดเลย ก่อนหน้านี้ผม add ไปแล้วแต่ว่าผมจะมีตัวนี้ให้เพื่อนได้เห็นภาพก็คือต้องกด add master ปั๊บ แล้วก็กดตัวนี้ติ๊ก กดโอเคแต่ผมยังไม่กดโอเคนะครับก็ เพราะว่าผมทำ mod บิกินี่ไว้ผม test ด้วยแหละ พอกดมาปั๊บให้เรากดตัวนี้คลิกดูว่ามันมี ภายใน header ตัวนี้ก็เหมือนกับคำสั่งแบบ หลายแหล่ที่ผมไม่เห็นภาพ อันเนี้ย พวกที่เป็นเหมือนสคริปต์สามารถเพิ่มลงเพิ่มเลือดได้อะไรเงี้ย ก็เขาบอกว่าให้ไปที่ armor นะครับ ตามนี้เลยเขาบอกไปที่ armor แล้วก็ ให้ดีก็เลือกสล็อต32ก็ดูว่าใน body 32ผมทำไป ไหนแล้วบ้าง อันนี้ ผมทำไปแล้ว yellow yellow ดูเหมือนผมไม่ทำ ก็ ผมกดผิดก็ทำการกด add ตัวนี้นะครับ มันเป็นเหมือนฝั่งพารามิเตอร์ก่อนหน้านี้มันกดถามนะครับเตือนถามว่าเราจะแก้ไขหรือเปล่าเพราะบางทีเราแก้ไขแล้ว mod ระเบิดได้นะครับถ้าเรา ใช้คำสั่งผิดก็บอกไว้ก่อน ถ้าเรา add master ถูกก็คือเหมือน add เหมือนดึง add master คือเหมือนดึงฟังก์ชันมาดึงเขาเรียกอะไร เหมือนขอการใช้งาน mod นู้นนะเพราะว่าตอนแรกมันจะยังไม่มี พอดึงมาปุ๊บเนี่ยก็จะมี ดูก่อนว่าใน keyword นี้มันมีหรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมลง mod เยอะมันเลยมีมากมีเยอะมากเลย อาจจะเป็นคำสั่งเก่าของเขาด้วยก็ได้ นี่พอกด Control แล้วก็ save ปั๊บ เข้าไปดูใหม่ก็ได้ มีละ นี่32ถ้าไปลงตัวอื่นผมไม่มั่นใจนะว่ามันจะ ทำให้เราเกิด extension หรือเปล่า mod บาโบนะครับเขาบอกว่าเงื่อนไขต้องการแบบให้ผู้เล่นสวมใส่แล้วก็จะเกิด extension อะไรพวกนี้ มันก็มีหลายหลายอย่างครับสำหรับ user ผม อาจจะสอนคร่าวๆในการใช้ mod ตัวนี้นะครับก็ อาจจะไม่ ข้อมูลอาจจะยังไม่เป๊ะเท่าไหร่เพราะว่า อีเวนต์มันเกิดยากเหลือเกิน ไม่รู้ว่าเพราะเราลง mod ตัวอื่นไปหรือเปล่า ก็ มีประมาณเท่านี้นะครับในการทำ ESP นะครับเพื่อนๆก็ลองไป เล่นลูกเล่นพวกนี้เพิ่มเลือดให้เกาะก็ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ในการ สอน ESP ก็ จบลงเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับสำหรับที่รับชมนะครับ